เราลูกศิษย์ลูกหา ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายเห็นว่า หลวงปู่สวงเป็นพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยิ่ง จึงสมควรเก็บสังขารของท่านไว้ จึงได้ ร่วมกันสร้างมณฑปปราสาทขึ้นหนึ่งหลัง เพื่อเป็นที่ประดิษฐานสังขารของหลวงปู่สวง ปัจจุบันการก่อสร้างก็ แล้วเสร็จเกือบสมบูรณ์ คุณภาพ ของเหรียญนี้ก็จะ มีพุทธานุภาพ และ บุญญานุภาพ แคล้วคลาดปลอดภัย คุ้มครองป้องภัยได้ ทำมาค้าขายดีเจริญก้าวหน้า เป็นที่หลอมรวมของโภคทรัพย์สมบัติ อันมหาศาล แล้วก็จะเป็น ผู้ที่มีชื่อเสียง โด่งดังทั้งในที่ลับและในที่แจ้ง ตัวนี้ก็คือเป็นลักษณะรูปเหรียญหลวงปู่สวง ทุกเหรียญก็จะมี จีวรหลวงปู่ ติด อยู่ด้านหลังเหรียญด้วย ครบรอบ 16 ปีฉลองมณฑปปราสาทหลวงปู่สวง ซึ่งได้สร้างขึ้นมาด้วยมวลสารที่ดีมาก แล้วก็จำนวนจำกัด 844 วัน การสร้างเหรียญ รุ่น ครบรอบ 16 ปีนี้ จึงสร้างจำนวน 5,844 องค์ สำหรับมวลสารที่ นำมาสร้าง 1. พญาเหล็กเพชรดำ พญาเหล็กเพชรดำนี้เป็นธาตุ ของ เหล็กไหลนี้เป็น แร่ธาตุกายสิทธิ์ 4. กำไลเทวรูปที่ทำจากสำริดนำมาจากประเทศกัมพูชา รูปเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นครบรอบ 16 ปีฉลองมณฑปปราสาทหลวงปู่สวง
มาแรงไพร กำหนดได้7 เดือนกระทำเพียรเจริญธรรม บำเพ็ญไปเชิญ เตรียมพล ออกไปเชิญจาตุรงคเสนา คนช้างและคนม้าคนระทา คนเดิน เตรียมการออกไปเชิญเวสสันดรกลับนคร
กล่าวเป็นกลอน นะอวยพรเกริ่นกล่าวให้พี่น้องชาวพุทธเราหญิงชายที่สร้างกุศลร่วมบุญทุกสายเนทำกันมากมายได้บารมี ใจบุญสุนทานเองนางเอง นะสืบสานพระธรรมผู้ใดน้อมนำมาในคำสอนนี้ขอจงตั้งมั่นทำอันที่มีชีวิต จะดี บุญมีบันดาลเราทำเราได้สิ่งใดที่ดีบุญกุศลนี้มากมีอันนั้นพวกเราทั้งหลายสุขใจสำราญมารร้ายคนผ่านพ้นผ่านหมดภัย ยึดมั่นในธรรมเลิศล้ำนำทางนกุศลทุกอย่างเสริมสร้างยิ่งใหญ่ บุญที่ทำมามีค่ามากมายแสนสุขใจกายได้ตลอดกาลงานบุญยิ่งใหญ่ นะ นะจึงได้ขอเชิญร่วมกันสรรเสริญนะอัญเชิญสังขาร ของหลวงปู่สวงในช่วงสงกรานต์เดือนเมษานั้น จัดกันทุกปี5 ถึง 15 เดือนเมษายนรวมกันทุกคนได้ กุศลดีส่งน้ำสังขารของท่านด้วยนี้กุศลน่าจะมีผลดีต่อไป ในวันนี้หนอคนรอนักหนาสังขารถึงคร จะเปลี่ยนผ้าไตรเป็นบุญมากล้น กุศลมากหลายที่เรานั้น
ครับท่านผู้ชมครับนี่ขบวนแห่นะครับพระเวสสันดรนะครับที่อัญเชิญมาเกียที่พิธีกรรมที่ สมัยโบราณที่เขาทำไว้นะครับของชาวภาคอีสานนี่แหละนะครับของประเพณีบ้านไพรนะครับหรือตำนานหลวงปู่สวงนี่แหละนะครับนี่เป็นขบวนฮะไล่มาจะมีช้าง3เชือกนะฮะที่เห็นภาพเนี่ยนะครับก็มีขบวนมีเณรมีพระนะฮะแล้วก็มีพราหมณ์นะครับ แล้วก็นำขบวนมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปดูอีกนะฮะว่ามีอะไรกันบ้างตามกันไปเรื่อยจนถึงวัดเลยนะฮะถึงหลวงปู่สวงเลยนะครับแล้วก็จะมีการรดน้ำ ดำหัวผู้ใหญ่แล้วก็รดน้ำหลวงปู่สวงด้วยนะครับท่านผู้ชมครับตามไปดูนะครับ
ได้เห็นเป็นบุญตาในวันที่8กันยาทุกปีวันคล้ายวันที่ ท่านมรณากราบหลวงปู่สวง ด้วยพวงมาลาเชิญทุกท่านมาบูชาทุกคนนะขออวยพรชัย นะ ให้คนชื่นชม ผู้คนนิยมเหมาะสมกับตน ญาติมิตรสหาย ในทุกแห่งหนสุขใจเปี่ยมล้นพาตนสำราญผิวพรรณสดสวยรวยเป็นเศรษฐีฐานะมั่งมี ดังที่วิมานยศถาสูงส่ง ดำรงสุขสันต์หน้าที่การงานเลื่อนขั้นไปไกล โรคภัยจงหาย โรคภัยจงหายร่างกายหมดห่วงพอหลวงปู่สวงเดโชติช่วงสดใส จงช่วยรักษาสิทธิยาทุกสายให้สุขใจกายไป ตลอดกาลอยู่ดีมีชัยเดินไปมีโชคหมดทุกข์หมดโศก แล้วมีสุขสันต์เดร่ำรวยเกษมเปรมปรีสำราญให้ทุกทุกท่าน นั้นจง เจริญ โอ้ย
ผู้ฟังยิ่งชายจะได้เวลา กล่าวความเป็นมาสร้างบารมี สร้างบุญกุศล บันดลเกิดสี คุณงามความดีเกิดมีบันดาล จิตใจศรัทธารักษาศีลธรรม ที่พระน้อมนำพาธรรมมานาน สร้างอานิสงส์ดำรงสืบสานทำบุญทำทานยึดมั่น ในธรรม ใครทำก็ได้เครื่องหมายความดีบุญกุศลนี้ควรที่น้อมนำ กำหนดกฎเกณฑ์แห่งเวรและกรรม มีแต่พระธรรม จะนำส่องทาง ครูบาอาจารย์ยึดมั่นในใจ ผู้น่าเลื่อมใส ท่านได้พาสร้าง พาประกอบกิจชีวิตสายกลางมอบธรรมนำทางเพื่อล้างมลทิน เดินตามรอยธรรมน้อมนำศรัทธาแห่งเทวดาผู้มาเดินดิน สุดจะบรรยายใกล้ๆได้ยินผู้คนหลายถิ่น ในแผ่นดินไทย เชิญสาธุชนทุกคนบูชา ด้วยกายวาจา จนมาถึงใจ กราบหลวงปู่สวงทั้งปวงเลื่อมใส ทุกถิ่นแดนไทยกราบไหว้ ศรัทธา เกิดบุญกุศล บันดล ประสิทธิ์ น้อมกายและจิต ประดิษฐ์วาจา ขอพรพระคุณเกื้อหนุนทุกครา จิตภาวนา บุญญา อนันต์ อริยสงฆ์องค์หลวงปู่สวง พระคุณทั้งปวงแผ่ห่วงแบ่งปัน เหนือ คำบรรยายจิตใจทรงญาณ แห่งธรรมทานแก่นสารเป็นทุน พี่น้องทุกท่านทั่วบ้านเมืองไทย ใจจะสบายเพราะได้ทำบุญ ร่วมกันสักนิด เป็นจิตเกื้อหนุน ผู้มีพระคุณ ทำบุญสักครา เชิญเถิดพี่น้องเพื่อนพ้องเจ้านาย ทั้งหญิงและชายอย่าได้ชักช้า พ่อแม่ผู้ใหญ่ ตายายปู่ย่า ลุงป้าน้าอา จงอย่าเขินอาย
เราลูกศิษย์ลูกหา ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายเห็นว่า หลวงปู่สวงเป็นพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยิ่ง จึงสมควรเก็บสังขารของท่านไว้ จึงได้ ร่วมกันสร้างมณฑปปราสาทขึ้นหนึ่งหลัง เพื่อเป็นที่ประดิษฐานสังขารของหลวงปู่สวง ปัจจุบันการก่อสร้างก็ แล้วเสร็จเกือบสมบูรณ์ คุณภาพ ของเหรียญนี้ก็จะ มีพุทธานุภาพ และ บุญญานุภาพแคล้วคลาดปลอดภัย คุ้มครองป้องภัยได้ ทำมาค้าขายดีเจริญก้าวหน้า เป็นที่ล้อมรวมของโภคทรัพย์สมบัติ อันมหาศาล แล้วก็จะเป็น ผู้ที่มีชื่อเสียง โด่งดังทั้งในที่ลับและในที่แจ้ง ตัวนี้ก็คือเป็นลักษณะรูปเหรียญหลวงปู่สวง ทุกเหรียญก็จะมี จีวรหลวงปู่ ติด อยู่ด้านหลังเหรียญด้วย ครบรอบ 16 ปีฉลองมณฑปปราสาทหลวงปู่สวง ซึ่งได้สร้างขึ้นมาด้วยมวลสารที่ดีมาก และก็จำนวนจำกัด 4 วัน การสร้างเหรียญ รุ่น ครบรอบ 16 ปีนี้ จึงสร้างจำนวน 5,844 องค์ สำหรับมวลสารที่ นำมาสร้าง 1. พญาเหล็กเพชรดำ พญาเหล็กเพชรดำนี้เป็นธาตุ ของความ เหล็กไหลนี้เป็น แร่ธาตุกายสิทธิ์ 4. กำไลเทวรูปที่ทำจากสำริดนำมาจากประเทศรูปเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นครบรอบ 16 ปีฉลองมณฑปปราสาทหลวงปู่สวง
ขอเชิญท่านมาศิษยา